สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดี
ยามบ่าย
ผู้ทุกคนยามบ่าย
มื้อนี้ยังบ่ได้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ
เมน
พี่น้องหลายคนก็สิได้ไปทำบุญกันแล้วเนาะจ้า
ครับ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเข้าพรรษาเนาะ
มา แม่หลังจากทำบุญแล้วเราก็มาหาอยู่หากินต่อจ้ะ พาพี่น้องมาหาหน่อเพ็ก เพราะว่าฝนตกเลยสาวติ๊กสังเกตว่ามันเริ่มมีหน่อแล้วจ้ะนี่ดิ
หน่อพริกหรือหน่อโจดเนาะ
แต่อันนี้หันแหนง นี่มันเกิดตามลำต้นก็เอิ้นว่าแหนงอะเนาะ จ้ะ
เพิ่นว่า เอาไปแกงแซ่บ
ครั้งแรกสิได้กินเลยนี่ค่ะ ยังบ่เคยกินจักเทื่อ นี่จ้ะมันเกิดตามลำต้นเนาะ
นี่ดิ นี่ดิแหนงเพิ่น
นี่ดิ
โอ้หลายอยู่สติ๊กข้างบนเต็มเลย
บอก
นั่นน่ะ
หักซอยหน่อยไหม
นี่ดิขึ้นไปข้างบนเต็มเลย
เอาแหละเตี้ยแล้วบัดนี้ <laughs> งานเขาคนเตี้ยเอ้าคนสูงยืดดิ
นี่ นี่ดิโอ้ยยาวโพดบ่
เอาช่วงปลายมัน
พูดดอกว้ามันยาวโพดแล้ว
อย่าพูดเนาะ
เห็นจ้ะ
อ่าแบบนี้ให้ได้อยู่
โอ้ยโดนกินซ้ำ
ห่าน
มีหลายก้อหลายสุมอยู่เอาสิเราหาไปเรื่อยๆครับ
หลายอยู่นะกอนี่กัน
โอ้ กอกอนึ่งหันได้เป็นกำนะพี่น้องพี่น้อง
เป็นคำ นี่
นี่ดิ
ไป
เราหาไปเรื่อยๆครับมีหลายกอหลายสุมอยู่นี่ดิ
พูดเป็นป่าอยู่
สิเราหาครับไปตรงนี้แหละ
อุ้ยหน่อนี่อวบขนาดเลย นะ หน่อเพชรเด้อหน่อยเด้อ
ไปหาต่อครับ
เจออีกแล้ว หน่อเพชรอ่อนๆฮะกินบ่ฮนัด มันดี โอ้ยแต่ก็มันออกแบบนี้เนาะ
จ้า ไปหาคือกันเราก็มาหาครั้งแรกไป
ตัวแรก
ลุยกันต่อ
โอ้เดี๋ยวบอกกินหน่อคุณดีดิมันหากระพู้
ไหน เด ต้องหาแบบนี้แสดงว่า มุดไป
มุดเข้ามา
โอเคตามไปให้มุด
นี่เด้
อืม
นี่ เอาเสียมแบบนี้ค่ะ <laughs> หางขึ้นหน่อไม้นี่รู้ มีพิษอันแบบนี้ค่ะเนาะโอเคเนาะ
นี่
สติ๊กเห็นเพื่อนหาเพื่อนฮักเอาฮักเอา เปลือกมันแข็ง
นี่อุ้ยหน่อมันอ้วนเนาะ
แน่น
เอาเปิดหาต่อ เพื่อเพิ่นอยู่ตามใต้ใบไม้ โอเคเจอหน่อนี่สวยขนาดเลย อืม โอ้ หักแบบนี้นี่เองไป สอดส่องต่อ ปาดมาเจอกอนี่พี่น้องเต็มเลย
สามนอก
หลายหลายแถวนี้
นี่ก็จะมี
โอ้ กอต่อกันก็มี มุดไป มุดไป หาหน่อพริกต้องมุด อืม
ตัวอะไรมาเห็นแล้ว
แสดงว่าอร่อยมันหวาน
เหนียวเนาะ ตัวแรกจ้ะกับการหาหน่อ
โอ้หน่ออ้วนๆทางผู้
เพชรหน่อจูด
เต็มเลย
ทางผู้ดีบ่มีบ่
ยังบ่เห็นจ้ะ
เบิ่งยากยาก ใช้บ่เคน
<laughs> นั่นแหละดูดิ
อู้ยบ่ใหญ่เลย
หน่อบักใหญ่เลย นี่แหละของเซฟเห็นปะ
ฮักเอาแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะวิธีหามันเนาะ คือสิบ่ได้ใช้มีดใช้เสียมแล้ว
เล็งเล็งต่อ
โอ้
สติ๊กว่าสติ๊กเจอเห็ดละโงกพร้อม ในป่าเพก
<laughs> หมานครับนี่เด็หมูนึง
ที่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยว
สามดอก สามดอกแล้วเอิ้นเป็นหมูเด้อ
สามดอกเข้าไปแล้วเป็นหมู่เฮ็ดนะ
ไอ้ดอกเดียวสองดอกเลย
อ๋อแม่น
แม่นน่ะเนาะ
แม่นมันถึงท่าดิ
แม่นเลยเด็ โอ้ยป่าเนี่ยบ่มีคนมาหา ขออนุญาตวางเดี๋ยวไปใส่
อืม
หน้ารถ ดิ โอ้ไปแกงใส่กันเลยแบบนี้
หน่อ
น่ะ
<laughs>
หมานบ่
หมานเสย
หาหน่อเพชรได้เฮ็ดพร้อมไปเผื่อเจออีก
เจอเห็ดผึ่งพร้อม เห็ดผึ่งแดงบ่พี่น้อง
เก็บรถ
นี่ดิอืม
เดี๋ยวพี่น้องบอกเองกินได้กินบ่ได้
นี่ดิ คือจะไป
ป๊าดบอกเคนหน่อเพชรไปสิอ้วน
ที่ไหน
ยังบุเก็บอยู่เฮ็ดพูดดิ ในเฮ็ด น่าน่าน่าบอกเก็บไปฮักเดี๋ยวสติ๊กหักเอง แบบนี้ต้องหักมันมือแน่เลย เห็นปะ
หน่ออ้วนขนาด ชึบ
มันก็จะลกๆหน่อยเด้อ อุ้ย นะ
ว้าว
อืม
นั่น
มันได้แบบนี้แม่นบอกพี่น้อง ติ๊กก็บ่เคยหาได้แบบนี้ได้นี่มันแข็งนะบอกพี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ถามความรู้เด้อนี่บ่เคยหาหน่อเพชรอีหลี
มา
นี่บ่
เรียนรู้นำกัน ลุยลุยลุย พากันมาเจอเห็ดอีก เห็ดผึ้ง
มานสองเด้งพี่น้องจ้า คุณนะ เฮ็ดพึ่งเฮ็ดพึ่งเมื่อกี้แบบเดียวกันนะดอกเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
แต่เมื่อกี้เป็นดอกน้อย
แม่นโอ้ยหาหน่อเพชรไปได้เฮ็ดบัดนี้ มานสองเด้งสันตัว
เก่งใส่กัน
ไอ้รออีกเผื่อเจออีกจ้ะ
สติ๊กมาทางพี่
อะไรจ๊ะ
โอเคเจอเห็ดผึ้งคือกัน
ท่าน
แต่เข้ามาเบิ่งไอ้ ป่าหนอเพกหรือหนอโจดป่าใหญ่ก็เลยเข้ามานี่ดิไม่ได้สามดอกไม่ได้
ที่ไหน ว้าว นี่สวยมาก หืม ดิ
นี่
แสดงว่าป่านี่บ่มีคนเข้าได้เนี่ยบอกคิน
เห็ดผึ้งออก คนไปหาทางอื่นเบิด
ต่างบ่เข้ามาเนาะ
บ่ได้
ดิ
แต่แต่เห็ดไปเบิ่ง
ก่อนหน้าไปไว้หน้าตะกร้ารถแล้ว
ไปเบิ่งหน่อ เพชรทางพี่ดิมีบ่ คือเห็นกอใหญ่อยู่ซะดอก
สติ๊กเอาเฮ็ดไปไว้ก่อนเด้อบอกเคนเด้อ
จ้าจ้าเดี๋ยวมาเคนหา รอแถวนี้ พากันออกมาแล้วพี่น้อง ผลงาน
แล้วก็นี่ หน่อเพกอู้สติ๊กไปเจออยู่ดอนค่ะ แยกกันหาจ้ะสติ๊กเจอแต่หน่ออวบๆอวบแบบนี้เลย นี่ใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องมือโปกจ้ะนี่นะ แต่หน่อใหญ่ๆแต่ว่ามันต้องย่างไปทางพูนแยกกันหาก็บอกเคน เฮ้ยบริถ่ายพี่น้องเบิ่งปะเมื่อปอกกันจ้าบัดนี้
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หน่อโจดหรือหน่อเพชร ที่เราได้มา กับเห็ด แต่จักดอกอีหยังนี่เนาะสติ๊ก
จักสติ๊กกับจักคือกัน สู้แต่มันสวยมาก
สวยขนาดเลย
ง่ายมุมใหม่แต่ทำครัวใหม่
ทำครัวใหม่ตอนนี้ก็เลยย้ายต้นไม้ออกมาคือผักแป้นนี่ใบเพิ่น
แต่โบแม่นพุ่นพักเป็นฝั่งพุ่น
ผักแป้นที่อยู่ฝั่งคุณ
ปลูกรวมกันกับพักเป็นแต่โบแม่นต้นนี้ยัง
สวยดิ สีชมพูเลย นี่หน่อโจด ได้หลายอยู่เด้อนี่
อุ้ยได้หลาย เธอแรกจากที่ได้หาแล้วก็สิ ได้กินเพราะว่าอยู่ภาคใต้บ่มีเนาะ
เมน
บ้านสติ๊กบ่อึดเด้อจ้ะป่าเพชรพี่น้องสิเห็นว่า ตอนไปหาเห็ดค่ะ
เห็ด เสียดาย
แค่เราหาป่าที่มันสูงต้นมันอวบๆใหญ่ๆเนาะ
นี่ หลายครับ แต่ตอนนี้เพิ่งว่ายังไม่ทันออกหลายได้นี่ เพิ่งเริ่มออกเลยเนาะสติ๊กเนาะ
แม่ปอกขึ้นมาไหมเลยเด้อ
แต่เปลือกเพิ่นแข็งแล้วก็คมมาก เล็กเล็กเล็ก เล็กจะกวน
มาปอกพี่น้องเบิ่งอีกจ้ะ
เสียงม่วนคือกันเนาะมาปอกหน่อไม้
เหมือนเดิมสติ๊กโปกทำไมเร็ว
แม่เฮาสิแกงอะไรทุบบ่ หรือว่าผ่าฝานสติ๊ก
ทุบจะทุบจักหน่อย บางคนเพิ่นบ่ทุบได้เพิ่นแกงแบบนี้เลยเพิ่นว่า แต่สติ๊กสีแกงขึ้นหน่อไม้เฮานี่ล่ะโอ้ย
ที่ ที่ได้ชิมในมื้อนี้ รสชาติเป็นแนวใด แซ่บสมคำล่ำลืออยู่บ่ เป็นว่าหน่อพริกสิมีรสชาติหวานเนาะ
เปลือกมันจะแข็งนะ
นี่ตั้งหลาย แบบเป็นแหนงยาวก็มี หน่อบวบสั้นๆก็มี
ปอกมันมาก
คายขึ้น คายน้อยๆ นี่หน่อนี่ ยามเพิ่นออกหลายคือสิได้หักมันมืออยู่เพราะป่าเพกหลายครับ
ตายเลย รออีกสักสามสี่มื้อสติ๊กว่านะมันจะขึ้นเต็มเลยเพราะมันกำลังเริ่มโผล่โผล่แต่ปลาย
มันโผล่จากดินเนาะน้อย
นี่ อวบได้นี่ ถือว่าหน่อใหญ่ได้นี่บอกเคนแบบนี้ เพราะว่าสติ๊กไปเบิ่งหลายๆช่องเพิ่นฮักซ้ำนี่แหละ
อืม ปอกได้ยังได้ซ้ำปมืออยู่เลยเนาะ
แม่นจ้ะ ดิ
อืม นี่ก็เสียใช่สาวติ๊กปอกไปเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องแกงจ้ะ
เดี๋ยว
มากินนำกันเด้อเธอเลขของบ่าวเคนสาวติ๊กจ้ะ
ใส่เห็ดพร้อมได้เห็ดนำ
แม่น แกงขึ้นหน่อไม้นี่แหละ
เนี่ย ได้แล้วสาวติ๊กใกล้จะได้กินแล้วบ่
ได้แล้วจ้าต้มก่อนต้มก่อน อืมเคี่ยวพุกๆเลย
โต๊ะวางเก็ตเนาะ
<laughs> มันยัง
ยัง ยังบ่พร้อมเนาะยังบ่เพียบพร้อมอะไรครัว
ฝนตกแบบนี้
โอเคก็ทำใหม่เลย
ตรงนี้ลื้อออกแล้วจ้ะ
นี่ออกแล้วทีนี้
อืม โล่งๆแล้วเอามาพี่เบิ้ลเลยพี่
ฝนตก
มันเป็นที่ล้างจานมุมนี้ มุมนี้เป็นที่ล้างจาน มุมนี้เป็นครัว
ครัวคลาสสิกของเรายังเหมือนเดิม นึ่งข้าว
นึ่งข้าวผ่านเพราะว่าเดี๋ยวสิย่างปีกไก่จะมักปีกไก่ไว้ให้น้องอันดานี่ดิ เดี๋ยวสิย่างปีกไก่นำ
แต่ตอนนี้เป็นบรรยากาศฝนตกไปก่อน ตกมือครับตอนเย็นๆแต่บ่แห้งเด้อทางบ้านสาวติ๊กเนี่ยฝนตกบ่แห้งปานใดครับ ตกพอดีซ้ำนี่แหละ
ต้มมาเรื่อยๆจ้าตอนนี้น้ำแห้งละ ต้มจนน้ำแห้งเลยเด้อจ้ะ เป็นว่าต้มให้น้ำแห้งเลยมันสิหอม ออกใหม่หม้อจักหน่อยแห้งหอม เติมน้ำใบยะนางเลย
เดี๋ยวเกี่ยวมาหาได้เนี่ยฝนตกมาบ่ได้
<laughs> น้ำใบยะนางข้นๆ แล้วก็ตามด้วยพริกกับข้าวเบือ พริกกับข้าวเบือตามลงไป น้ำเดือดแล้วเราค่อยใส่น้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้าจ้ะ
แกงเหมือนหน่อไม้ทุกอย่างเลยเนาะ
เมน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่เห็ดจ้ะรอน้ำเดือดจักหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยใส่เห็ด สติ๊กจะแกงใส่ ผักกระแยงเก็บมาจากทุ่งนาอะไรจ้ะ อ่ะรอให้น้ำเดือดก็ใส่ปลาแดกจ้า สุกเรียบร้อยแล้วจ้า เห็ดของเราก็ใส่ลงไปแล้วนี่ เราติ๊กแกงใส่ข้าวโพดน้ำเด้อเห็นขาวๆนี่ หมักหมักสลีบาสติ๊กเอิญข้าวเหนียวเป็นสีขาวลุงเอามาให้ ตามด้วยผักกระเยงน้อยที่เราไปเก็บ ตามทุ่งนาจ้ะ ผักกระเยงน้อยใส่ไปทั้งรากเลยเด้อพี่น้องจ้าล่างเลย
เมนูเย็นของเราวันนี้กับบรรยากาศฝนตกรินๆใส่เห็ดพร้อม
แต่แซ่บขนาดเลยเนาะ
แค่ออกนอกบ้านเขาก็ได้ของยากของกินแล้วอืมแล้วก็นี่เมนูน้องอันดา ไก่ย่าง
ปีกไก่ย่าง ยั่วๆกับแกงหน่อเพ็กหรือหน่อโจด สติ๊กทุบเอาจ้ะ ตัวเล็กใจเย็น <laughs> หิวข้าวและตัวเล็กจ้ะเรียบร้อยจ้าเมนูเย็นนี้ของเรา
จักหน่อยจึงพากันกินครับ
จ้า
อากาศยามเย็นฝนตกลิ่นๆโอ้สุดยอด
ครัวคลาสสิกของเรายังหนึ่งเข่าอยู่เลย
ครับผม
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ